สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage วันนี้เราจะพาไปพบกับหนึ่งในรถซูเปอร์คาร์ที่ทุกคนต่างพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก กับสุดยอดนวัตกรรมจากอิตาลีอย่าง Ferrari F สี่ร้อยแปดสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมความเร็วที่เหนือระดับ เทคโนโลยีสุดล้ำและดีไซน์ที่สวยราวกับงานศิลปะ Ferrari ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังและรุ่นนี้ก็เช่นกันครับมันคือการผสมผสานระหว่างความดิบ ความหรูและความแม่นยำอย่างสมบูรณ์แบบ เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับ Ferrari F สี่ร้อยแปดสิบ มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ออกแบบโดยศูนย์ออกแบบ Maranello ซึ่งเน้นหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง รูปลักษณ์ของรถดูโฉบเฉี่ยวทุกมุม เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้รีดลมได้อย่างมีประสิทธิภาพ กระจังหน้าแบบ Active Aero สามารถเปิดปิดได้อัตโนมัติตามความเร็วของรถ เพื่อเพิ่มแรงกดและลดแรงต้านอากาศ ด้านหน้าไฟ แอล อี ดี Matrix ดีไซน์ใหม่บางเฉียบเสริมความดุดันและล้ำยุคกันชนหน้าถูกออกแบบให้มี splitter คาร์บอนไฟเบอร์ขนาดใหญ่ที่ช่วยให้รถเกาะถนนได้ดีขึ้นขณะเข้าโค้ง ด้านข้างตัวรถถูกเน้นให้มีเส้นคมเฉียบ ไล่จากซุ้มล้อหน้าจนถึงด้านท้าย พร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่สำหรับระบายความร้อนเครื่องยนต์กลาง ในส่วนของด้านหลัง Ferrari F สี่ร้อยแปดสิบ โชว์ความล้ำอย่างชัดเจนไฟท้ายแบบวงกลมคู่ดีไซน์ใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่มคลาสสิกของ Ferrari แต่ถูกปรับให้ทันสมัยขึ้นด้วยไฟเลดเต็มระบบท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่ตรงกลางพร้อม diffuser คาร์บอนไฟเบอร์แบบ Active ช่วยเพิ่มแรงกดท้ายรถในความเร็วสูง สปอยเลอร์หลังสามารถยกขึ้นอัตโนมัติเมื่อความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ล้ออัลลอยน้ำหนักเบาขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วถูกออกแบบพิเศษให้สอดคล้องกับระบบระบายความร้อนของเบรกคาร์บอนเซรามิก บอกเลยว่าภายนอกของ F สี่ร้อยแปดสิบ ไม่เพียงแต่สวยแต่ทุกส่วนมีฟังก์ชันการทำงานเพื่อความเร็วและเสถียรภาพที่แท้จริง เข้ามาภายในกันบ้างครับภายในห้องโดยสารของ Ferrari F สี่ร้อยแปดสิบ ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Ferrari ไว้อย่างครบถ้วนแต่เพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีและความหรูหราที่ล้ำกว่าเดิม วัสดุภายในทั้งหมดเป็น Alcantara และคาร์บอนไฟเบอร์คุณภาพสูงเบาะนั่งทรงสปอร์ตออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับแรงเหวี่ยงขณะเข้าโค้งได้ดีเยี่ยม และยังมีระบบปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบ พวงมาลัยแบบฟอร์มูล่าหนึ่งที่มีปุ่มควบคุมทุกอย่างในมือเดียว ทั้งโหมดขับขี่ไฟเลี้ยวและระบบ Launch Control พร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบหก นิ้วแสดงข้อมูลความเร็ว รอบเครื่องยนต์อุณหภูมิและแรงดันเทอร์โบแบบเรียลไทม์ ตรงกลางคอนโซลไม่มีจอสัมผัสขนาดใหญ่เหมือนรถทั่วไป แต่เป็นจอขนาดกระทัดรัดแนวนอนที่ออกแบบให้เข้ากับผู้ขับโดยเฉพาะ Ferrari เน้นการขับขี่มากกว่าความบันเทิง แต่ยังรองรับ Apple CarPlay และระบบนำทางแบบ สาม ดี พร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล ที่ออกแบบเฉพาะสำหรับห้องโดยสารขนาดเล็กของซูเปอร์คาร์รุ่นนี้ ในส่วนของเครื่องยนต์ครับหัวใจของ Ferrari F สี่ร้อยแปดสิบ คือเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่รุ่นใหม่ล่าสุดให้กำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาลกว่า แปดร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่แบบ แปด สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วเพียงเสี้ยววินาที Ferrari เคลมว่า เอฟ สี่ร้อยแปดสิบ สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สองจุดหก วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้กว่า สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเร็วและแรงเกือบเท่ากับรุ่น วี สิบสอง อย่าง เอส เอฟ เก้าสิบ แต่ประหยัดน้ำมันและควบคุมง่ายกว่า เพราะใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดเสริมพลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต้น ระบบขับเคลื่อนแบบ e-Hybrid ของ เอฟ สี่ร้อยแปดสิบ ยังช่วยลดมลพิษและเพิ่มประสิทธิภาพการตอบสนองได้ดีกว่าเดิม โดยสามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ระยะทางประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความเงียบและประหยัด ในด้านสมรรถนะการควบคุม Ferrari เอฟ สี่ร้อยแปดสิบ มาพร้อมระบบ Side Slip Control แปดจุดศูนย์ อี ดิฟ สาม และระบบกันสะเทือนแบบ Magnetic Suspension ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนของช่วงล่างได้แบบเรียลไทม์ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเข้าโค้งแรงๆ หรือขับทางตรงในความเร็วสูงรถยังคงให้ความมั่นคงและนิ่งสุดยอด พวงมาลัยไฟฟ้ารุ่นใหม่ถูกจูนให้แม่นยำยิ่งขึ้น ให้ความรู้สึกถึงถนนได้ดีระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกขนาดใหญ่สามารถหยุดรถจากความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในระยะเพียง สามสิบเอ็ด เมตรเท่านั้น และระบบควบคุมการทรงตัวแบบ Active ช่วยให้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นใจ แม้จะเป็นรถซูเปอร์คาร์แต่ Ferrari ก็ไม่ลืมเรื่องความสบายในชีวิตประจำวันครับ ภายในยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบ Dual Zone ระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย เบาะปรับอุณหภูมิ และช่องเก็บของขนาดเล็กเพียงพอสำหรับของใช้จำเป็นในการเดินทาง มาดูกันในส่วนของราคากันบ้างครับ Ferrari เอฟ สี่แปดศูนย์ สองศูนย์สองหก เปิดตัวในตลาดโลกที่ราคาประมาณ สิบห้า ล้านถึง สิบแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและการตกแต่งเฉพาะตัว ซึ่งแน่นอนว่าราคานี้ไม่ได้แปลกสำหรับรถระดับซูเปอร์คาร์ที่ให้ทั้งพลังมหาศาล เทคโนโลยีล้ำสมัยและชื่อเสียงระดับโลกแบบ Ferrari สำหรับในตลาดประเทศไทยหากมีการนำเข้าอย่างเป็นทางการ คาดว่าราคาน่าจะอยู่ราวๆ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง ล้านบาทหลังรวมภาษีนำเข้า แต่แน่นอนครับสำหรับแฟน Ferrari ตัวจริงแล้วราคาคงไม่ใช่ปัญหาเพราะสิ่งที่ได้คือความเป็นเอกลักษณ์ ความหรูหราและสมรรถนะที่ยากจะหาใครเทียบได้ โดยรวมแล้ว Ferrari เอฟ สี่ร้อยแปดสิบ คือซูเปอร์คาร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดคันหนึ่งในปี สองพันยี่สิบหก ทั้งในด้านดีไซน์ที่สวยเฉียบสมรรถนะที่แรงแบบสุดขั้วและเทคโนโลยีที่ผสานกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างลงตัว มันไม่ได้เป็นแค่รถแต่มันคือผลงานศิลปะที่ขับได้จริงบนท้องถนน ใครที่ได้เห็นหรือได้ลองขับจะต้องตกหลุมรักในความเร็ว เสียงเครื่องยนต์และสัมผัสขององค์การควบคุมที่ Ferrari เท่านั้นจะให้ได้รุ่นนี้จะเป็นอีกหนึ่งตำนานใหม่ของค่ายมะลำพองแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้คือรีวิวเต็มของ Ferrari เอฟ สี่ร้อยแปดสิบ ปี สองพันยี่สิบหก จากพวกเราหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง F Auto Garage ของเราไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดรีวิวรถหรูรถใหม่และซูเปอร์คาร์รุ่นต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ